ถ้ายางเขาสวนยางหาเก็บเห็ดปวกพี่น้อง น้องว่ามันจะเกิดบ่ ป่ายางนะจ๊ะสาวสวนยางค่ะ พาพี่พาน้องยางเขาสวนยาง หาเห็ดปวกสั่นแล้วพี่น้องว่ามันจะเกิดบ่ แต่ก็มันเกิดน้ำสวนยาง หาเห็ดปวกพนนะ มันขึ้นไปได้กรีดยางนะจะฝนมันตก โอ้ยางกระโปรงนี่คือเต็มมอลอแท้ <laughs> มอลอพอยังมอลอพอน้ำฝนมาเนาะ หาเห็ดปวกหาเห็ดปวก พี่น้องว่ามันจะมีบ่คนนะ หาเห็ดปวกในสวนยาง ยางหายางหา เห็ดปวกในสวนยางเข้ามานี่ มันจะมีบ่ล่ะพี่น้องว่าคนสวนยาง หาเห็ดปวกหาเห็ดปวกจ้ะ หาเป็นไหนก็บ่มีนะพี่น้องว่ายางออกยางออก พาพี่พาน้องยางหาเห็ดปวกค่ะมันบ่มี เสียงนกแหลวบ่ให้เอียงห้อง ยางหาเห็ดปวกอยู่ป่ายางตัว หาปานใดก็บ่มี <laughs> มีแต่ต้นยาง เอา เอามาพอเห็ดอีหยังบาดนี้เอาเอา เอา <laughs> พอเห็ดอีหยังพี่น้องวะมันคือเห็ดอะไรล่ะ แมวไผหูจักแน่บาดนี้ สมาดอกงามแต่ เห็ดอีหยังฮะนี่ ยายนี่ก็ได้โอ้ยเห็ดเชียงโฮม ป๊าดคือดอกไงแต่ พูนะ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 เห็ดเชียงร่มเห็ดเชียงโฮมนะคะ ป๊าดดอกไงเห็ดพี่น้องจ้า มีอยู่จักดอกแล้วเนี่ย อ๋อ ป๊าดเอาไปเห็ดอีหยังกินล่ะ นี่ดอกนึงแหม่ เอาไปเห็ดอี โอ้โอ้โอ้ดอกนี่มันอันนี้ละ เออมาพอเห็ดเสียงหอมอ่ะ นะ น้องมึงดอกนี่เด้อ ดอกนี่ท่อนาใหญ่พุ่นนะ อ๊าด เก็บเห็ดเสียงหอมนี่ดอกหน่อย เอาไปเห็ดเอียงเลยเนาะ มีจักดอกล่ะ อย่างหาเห็ดปวกมาพอเห็ดเสียงหอมปาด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 ดอกไงครับ อืม นี่ดอกนึง นี่ <laughs> ดอกใหญ่เท่าหนายายเลยนะ เห็ดเจียงห่มบางคนก็จะเอาไปทอดกิน ทอดเห็ดเจียงห่มดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มามามาเก็บเห็ดกันซะมาดอกใหญ่ค่ะแค่ ปาดปาดดอกใหญ่ค่ะโผดเด้อพุ่นนะ หาเห็ดปวกบ่พอมาพอเห็ดเจียงห่มนี่ค่ะยายเก็บกองไว้กับพี่น้องดอกใหญ่ๆโอ้ยงามคัก เห็ดร่มเพิ่นว่าเนาะค่ะภาษาไทยบ้านเฮาเอิ้นเห็ดเสียงห่ม นี่แหละค่ะดอกใหญ่ๆงามๆบางคนเขาเจ้าเอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มบางคนเขาเจ้าก็เอาไปก้อยแต่ว่ายายเก็บซื่อๆยายบ่กินนะคะนี่ยายจะเก็บไว้นี่ล่ะ ออนซ่อนค่ะหาเห็ดปวกมันบ่พอก็มาออนซ่อนเห็ดเสียงห่มกับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดเสียงห่มค่ะ ผ่านยางเขาสวนยางดีๆแล้วมันบ่มีก็มาเจอเห็ดเสียงห่ม นี่แหละค่ะดอกใหญ่ดอกงามค่ะออนซ่อน ไปแล้วค่ะคลิปนี้ก็ได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจาชาแนลเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ยายในอยด้วยค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ